สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมPoke Saga นะครับก็มาต่อกันนะครับ EP ที่ 70 ใช่ไหมก็มาลุยกันต่อในเซิร์ฟ 626 เนาะ อ่ะก็นะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับว่าวันนี้ทำอะไรกันบ้างเนาะก็มาติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็นะฮะสำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่สามารถนะครับดูคลิปอื่นได้ใน playlist นะอยู่ที่ใต้คลิปนะครับท้ายคลิปนะฮะ แล้วก็นะฮะอยู่ที่หน้าช่องนะครับไปดูกันได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรับของนะฮะ ที่อยู่ใน ซองจดหมายกันนะครับมันจะเป็น ไอเทมที่เขาแจกนะครับจาก ลงกิลมานะครับไปลงสู้กิลกันมานะก็รับกันไปนะฮะหัวหน้ากิลแจกมาเนาะ แล้วก็ของนะครับก็จะประมาณนี้แหละมันจะเป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ไม่ใช่สติกเกอร์เลยเป็นเศษชิปนะครับของเลซิลัมนะครับกับเซครอมนะ ก็ครบ200ก็ไปแลกได้เลยนะ เอาไว้ทำแบ็คไวท์คิวเลมได้นะครับผมแบ็คไวท์คิวเลมได้เนาะ อ่ะโอเคเรามาลุยกันต่อนะ เดี๋ยวเรามาลองเล่น โหมดนะฮะชะตาศัตรูกันนะครับ ลองดูสักตาหนึ่งนะว่าจะไหวไหมนะครับ น่าจะลงได้นะเมื่อกี้ เฮ้ยมีโปเกมอนไอ้ลงฟาโลด้วยนะแต่เขามีลูเกียร่างแฟดด้วยนะครับ นี่ไงร่างแฟด อึดมากเลยนะตีไม่เข้าเลยนะ อุ้ยโดนครับรอดู อุ้ยโอ้อึดมากนะครับ ลูเกียโคตรอึดเลยนะครับ นี่ไงโดนไปดิ นั่นไง โอ้โห คู damage แรงมากนะครับ ไหวไหมเนี่ย อุ้ยไอ้ฟาโลโดนก่อน <laughs> เรียบร้อยลูเกียเอาไม่โดนเฮ้ย เอา ไม่ตายซะงั้นน่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่นะครับอุ้ยโดนแล้ว ลงมาแล้วครับมาดิ จบแล้วเพื่อนนี่ไงไปแล้วหนึ่งครับ ลูเกียร่างแฟตก็ไม่รอดนะฮะนี่ไงโดนไป2ครับจัดไปอินเตอร์เมททิ้งโอ้ติดกระตุกอีก ของเขามีเมโลเอต้าครับร่างปกตินะเป็นร่างแฟตนะครับ เรียบร้อยครับ เอ้ยโอ้โหติดมึน โอ้โหหลับอีก นี่ไงล่ะหลับเรียบร้อยครับชนะไปนะฮะ อ่ะเล่นหมดอื่นกันต่อเนี่ย เรียบร้อยครับ อ่ะก็ได้มา60แต้มแล้วนะครับ ชิวๆนะฮะ เดี๋ยวลงอันนั้นมั่งดีกว่าที่มันสู้เนี่ยนี่แหละประมาณนี้เหมือนแร่นะครับ ที่สู้ผมชอบเรียกว่าสู้เวฟตลอดเลย มันคล้ายๆหมวดการแข่งโลกอะครับที่มันได้ในส่วนของเครื่องประดับมาด้วยเนาะอันนี้จะเป็น PK เหมืองแร่มันเล่นแล้วมันได้เศษชิปอะไรวะ ที่เป็นอัพโหลดต่อมาฮะ อ่ะโอเคไม่ค่อยเก่งนะ เฮ้ยแพ้เฉยเลยอ๋อแพ้ <laughs> ลืม เราเอา 1.3 ล้านไปสู้นะนี่ชุดนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ สลับเองก็ลืมเองไง นี่อุ้ย3นกใช่ไหม เรียบร้อยนะครับ ชนะไป อีกทีมหนึ่งนะครับอีกทีมหนึ่ง เสมอ 1-1 มา เอ้า คาบิเรียบร้อยครับ อ่ะลองดูนะครับว่าตัวต่อไปสู้ไปโอ้โห4.3 ล้านเลยเหรอ เอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเล่นนะครับ เดี๋ยวไปเล่น PK ต่อสู้ก่อนแล้วกันนะครับ ศึกชิงเจ้าอันดับไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวไหนพอเล่นได้ลงก่อนนะครับลงไปก่อนเลยนะครับให้ไอ้แต้มภารกิจสนุกมันขึ้นมาตอนนี้อยู่อันดับ24นะครับโอเคนะครับ โอ้โหมันจะสู้ไม่ได้นะ โอ้โหพลังเขาเยอะกว่าเราอะนะครับเดี๋ยว2ล้านเราค่อยมาสู้ดีกว่ามั้ง เดี๋ยวลองสู้แบบจับคู่ไปก่อนแล้วกันเพื่อเก็บเปอร์เซ็นต์นะครับผม ถ้าเราชนะต่อเนื่องนะครับ มันจะได้เปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้น 5% นะครับพลังรางวัลนะ อ่ะเงื่อนไขก็คือเอาลงแค่ตัวเดียวนะครับ ลงตัวเดียวพอนะ แล้วศัตรูที่เราจะเจอเนี่ย มันจะมีพลัง3ตัวรวมกันไม่เกินเราตัวเดียวเนาะโอกาสที่เราชนะมันก็จะเป็น 100% นะครับไม่มีทางแพ้แน่นอนนะวิธีนี้ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับวิธีสู้จับคู่ให้ชนะ 100% นะ นี่ไงโดนไป เยี่ยมครับโอเค ก็สู้ไปเลยนะฮะให้ครบ5ครั้งเนาะ อ่ะโอเคครับ โผล่มา150แต้มไม่ต้องตกใจนะครับผม มันก็เป็นเหมือนที่เราเล่นกันทุกวันนะ บางอย่างก็ทุกคนน่าจะดูกันแล้วนะครับก็ไม่อยากมาฉายซ้ำนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเคลียร์ quest ทางด้านขวาก่อนนะครับเป็น quest รายวันนะครับเคลียร์ไปเลยนะฮะมันได้ EXP เยอะนะครับ ตอนนี้ผมต้องการเลเวล79นะเพื่ออัปเกรดประดับนะฮะ ตอนนี้เหลือแค่นิดเดียวไม่เยอะมากนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปอัปเกรดโปเกมอนกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะวันนี้ เรารีบอัพเลยดีกว่านะฮะ เพราะว่าการเล่นก็แบบเดิมๆนะฮะผ่านด่านเดิมๆ เก็บเวลเดิมๆนะฮะ เดี๋ยวไว้พลัง2ล้านนะเดี๋ยวไปสู้ด่านผจญภัยกันนะฮะ ผมก็ใกล้แล้วแหละอีกนิดเดียวนะฮะ อ่ะอัพพลังกันนะครับ ก็อัพเท่าที่อัพได้แหละนะครับมันเท่าไหร่เท่านั้นนะนี่เพิ่มเลยนะครับ อู้เยอะไปนะฮะ ไออันนี้ดีกว่านะนี่ไง16นะครับเอ้ยโหขึ้นเยอะอยู่ ขึ้นมาทีละพันนะเอ้าไม่พอใช่งั้นอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็ ถือว่าได้อัพไปหน่อยนึงนะฮะ ยังไม่1.9 ล้านสักทีนะฮะอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูทำอะไรได้บ้างลองดูก่อนนะครับนี่ไงสร้อยข้อมือแซด จำได้ว่าเพิ่งจะไปดึงเศษปั๊มมานะ แต่ว่ามันก็ดึงได้ไม่เยอะเนาะอัพตอนนี้มันก็ได้แค่ขีด2ขีดไม่ได้เยอะอะไรมากนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปไล่เก็บ ของบางอย่างก่อนแล้วกันนะ อ่ะนี่ไง อ๋อยังไม่ได้อัพเลยนี่ว่า ใช่ลืม อ๋อไปอัพตรงอื่นดีกว่า speed อัพไม่ได้ใช้ 5,400 นะครับอันนี้ อัพพลังเทคโนโลยีกิลนะฮะ แต่ที่นี่มีบอสกิลด้วยนะครับผมมีบอสกิลด้วยนี่ครับบอสกิลเนี่ยฟาร์มแล้วมันได้ทองเยอะมากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันแล้วก็ได้แต้มที่เอาไว้อัปเกรดเทคโนโลยีกิลด้วยนะฮะ อันนี้หัวหน้ากิลก็เรียกไว้นะครับเรียกไว้ผมตีเล่นนะครับอ่ะโอเค เราก็จะตีเก็บ damage ไปนะครับมันได้ทองกลับคืนมาผมพาไปดูอีกทีนึงว่ามันได้ประมาณเท่าไหร่นะ ก็ตีให้หมดเลยนะครับตีทุกตัวเลยนะฮะมันตีได้แค่วันละครั้งเท่านั้นเนาะ ก็ไล่ตีไปนะครับ อันนี้อีเวทัลนะเมื่อกี้ลิซดอนเนาะอีเวทัลก็ตีง่ายครับ มันเป็นตีการสะสมแต้มนะครับเห็นปะ damage เยอะก็ได้แต้มเยอะนะครับ เนี่ยมันจะมีขีดจำกัดการรับรางวัลอยู่ 200,000 400,000 600,000 800,000 เงี้ยถ้าเกิดเราตีเกินมันก็ได้ของไปแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่น่ายากนะ ส่วนใหญ่ก็ตีกันได้หมดนะเนาะ โอเค เหลือเลซิลัมกับตัว อาซิอุสนะ เรียบร้อยครับ ดีเลยนะครับตัวนี้ได้อยู่ ตัวท้ายแล้วครับเป็นอาซิอุสนะครับ ก็ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะครับมันกดข้ามได้ด้วยนะมันก็ประหยัดเวลาเรานะครับ ประหยัดเวลาเราได้เยอะเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูลืมบริจาคนะครับบริจาคก่อนนะครับ บริจาคกิลนะฮะไป เทคโนกิลจริงๆมันอัพ special attack ก็ได้นะฮะ แต่ว่าผมแนะนำให้อัพ speed ก่อนนะครับเพื่อความไวทั้งทีมนะครับโอ้โหทะลักไปแล้วแต้มนะฮะนี่เห็นไหมที่ผมบอก นะครับมันจะได้ทองเพียบเลยนะครับถึงมันจะไม่เยอะนะฮะเท่าไหร่ โอ้ ได้เยอะเหมือนกันนะ เป็นแสนเลยนะเมื่อกี้ ไม่ใช่ว่าได้น้อยนะครับ โอเค ก็ไล่อัพไปนะครับมีอะไรโอ้โห78ใกล้ขึ้น79แล้วเหลือนิดเดียวเท่านั้นนะครับ อ่ะ ก็ด่านผจญภัยนะครับอ่ะด่านไหน เฮ้ย1,700,000เหรอ โอ้โห อุ้ยมี20 ล้านด่านหนึ่ง ถามว่าจริงๆมันเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะครับแต่ว่ามันก็สุ่มเสี่ยงแหละนะครับ สุ่มเสี่ยงที่มันจะไม่ได้ผ่าน4ดาวเนาะ ถ้าอยากจะให้พร้อมเลยเนี่ยคือต้องเป็นสีต้องชนะมันอะนะครับต้องไม่เป็นแดงเนาะ โอ้โหเมื่อกี้22 ล้านนะครับเอ้ย 2.2 ล้านนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไล่ซื้อชิปอาร์เซอุสเก็บไว้ก่อนนะครับเอาไปย่อยเป็นเศษชิปนะฮะไว้แลกโปเกมอนเทพนะฮะ ก็สำหรับสายฟรีเนี่ยนะครับต้องสะสมมาได้ 5,000 นะ เราก็ย่อยในสิ่งที่เราไม่อยาก ไอเศษชิปที่เราไม่ไปแลกแล้วนะครับซ้ำๆนะเราเก็บไปย่อยได้นะ 5,000 เศษชิปคุณได้โปเกมอนเทพ1ตัวแน่นอนนะ โอเคนะครับ นี่ก็แต้มมาแลกกันนะครับ อ่ะอัพกันต่อเลยนะครับยังมีอะไรให้อัพอีก ไอ้ดาวปรารถนาก็ยังไม่ได้อัพนะ ไม่รู้ว่ามันอัพอะไรได้บ้างนะ ประเด็นคือมันมีแต้มไม่เยอะมากนะครับมันก็ต้องไปเช็คดูก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนนะครับ เนี่ยเปิดแค่เหลือแค่จานเดียวนะ แต่ว่ามันเก็บสีทองไม่ได้มันเยอะใช้เยอะมากเลยไอ้สีเงินขอไป อีกตั้ง200กว่านะฮะกว่าจะเปิด ดาวสุดท้ายได้นะ อัพไปแล้วบวก9ไปหมดแล้วเลเวล9หมดแล้วนะฮะ ผมจะอัพเลเวล9แค่สีม่วงขึ้นไปเท่านั้นนะสีน้ำเงินผมยังไม่ได้อัพแต่จริงๆถามว่าอัพได้ไหมอัพได้นะ เดี๋ยวย่อยจริงๆสีเทาเนี่ยก็ย่อยได้เลยนะ สีเทาย่อยไปเนี่ยมันก็ได้เป็นเศษทั้งบนเอาไปสุ่มต่อนะอ่ะลองดูนะครับ โอ้โหสุ่มเกลือมากนะครับ สุ่มดาวปรารถนาได้เกลือ โอ้โหสีเขียวสีเทาออกพึบเลย อ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดู เส้นทางเทรนเนอร์กันบ้างนะครับ ตรงเส้นทางเทรนเนอร์เนี่ยนะครับมันมีการล้าง skill ได้ด้วยนะครับ ก็จะให้ stat ค่อนข้างดีนะเดี๋ยวเรามาล้างกันดูนะเพราะว่าเรามีแต้มเยอะนะครับ อ่ะจัดไป เนี่ยขอบเขตมันยังไปได้อีกเท่าหนึ่งนะ เนี่ยเห็นไหมอัพได้อยู่นะครับเห็นไหม อุ้ยโอ้โหไม่เอาดิ โอ้โหไม่ได้ไม่ดีนะครับ พยายามให้มันดันเขียวซะนะครับ เห็นปะขอบเขตมันยังไปได้ไกลเลยนะครับเอ้ยโอ้โหมาครับเปลี่ยนระดับ โอ้โหได้มา 3,000 เนี่ยนะ เมื่อกี้ได้มา 3,000 เยอะมากนะครับ เฮ้ยโอ้โห นี่ครับขอบเขตมันยังไปได้ไกลนะครับเนี่ยเห็นปะยังไปได้อีกเท่าหนึ่งเลย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะคล้ายๆกันโอ้โหนี่แทบไม่ได้ล้างเลยนะครับโอ้เหรียญไม่พอนะ เหรียญสีชมพูไม่มีนะฮะ <laughs> มีโคตรน้อย ดูดิ ดิ โอ้โหไม่เอาดีกว่านะครับ เราไม่ต้องกดรับก็ได้นะฮะ เอาหมดเกลี้ยงครับไม่เหลือ เดี๋ยวกลับไปสีฟ้าใหม่สีฟ้าน่าจะได้ มีวีอัพเยอะกว่านี้จะเป็นระดับสีทองนะครับ เดี๋ยวกลับไปสีฟ้าเริ่มต้นก่อนมันจะเป็นฟ้าชมพูทองนะฮะ ลำดับการ อัพเส้นทางฝึกฝนเทรนเนอร์นะครับ ไอเทมหาได้จากไหนนะครับหาได้จากข้ามเซิร์ฟอุ้ยโหมาแล้วครับ เนี่ยขอบเขตอุ้ยได้อีกแล้วโอ้โห โอเคเลยนะครับมีโอกาสได้ถึง 1.9 ล้านแน่นะครับอย่างนี้นะครับมีลุ้นนิดนึงนะฮะ ลองดูครับนี่ก็เอ้ย50ได้อยู่ครับเมื่อกี้แดงแดงโล่เลยนะเมื่อกี้ อ่ะโอเคก็ถือว่ามาได้นะมาดีเลยนะม่วงทองนะฮะใช้ได้เลยนะ พยายามอัพให้มันเปลี่ยนระดับอะครับ ไอ้อันนี้ก็ได้อยู่ อุ้ย187แล้วฮะจะ 1.9 ล้านแล้วนะครับ อีกนิดเดียวเองนะครับ18719นะครับ ว้าไม่โอเคเลยครับเนี่ยไล่อัพไปเรื่อยนะครับได้เยอะ เฮ้ย61ว้าระดับเทพครับขึ้นมาแล้ว ได้เยอะนะครับ โอเค เฮ้ยได้อยู่ เยี่ยมเลยนะฮะใช้ได้นะครับ โอ้โห เสียงมันซ่าๆมันจะมีแบบนิดนึงนะครับขออภัยด้วย โอ้โห ได้มา 2,000 เมื่อกี้ ดูดิครับเป็นม่วงทองหมดแล้วนะครับ จะหมดแล้วนะครับ สีฟ้าเราเอ้ยโอ้โหนี่ไงเปลี่ยนเลยนะครับ1877นะครับโอ้มาแล้วครับ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะฮะ โอ้โหเลือดทะลักแล้วครับพันกว่า เจ๋งเลยครับดูดิทองขึ้นสีทอง3อันแล้วครับ สีม่วง2เนาะ อันนี้มันหมดแล้วอ่ะนะครับ อุ้ยใช้ได้เลยนะฮะ อ่ะเอานี้นะครับมันจะเป็นการรวมคริสตัลนะ ก็เหมือนกันอะเราแค่ตีบวกให้มันเยอะๆนะครับพอมันตีบวกเยอะเอฟเฟกที่มันจะได้รับเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเหมือนพวกอุปกรณ์อาวุธนะฮะเหมือนกันเลยนะฮะเหมือนพวกอุปกรณ์อาวุธนะครับกล่องเครื่องเติบโตหรือกล่อง blessing นะครับ อัพเหมือนกันนะครับเนี่ยอัพให้มันบวกเยอะๆเนาะ นี่ครับพอเราตีบวกเยอะๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีด้วยนะ เราก็เอาสีที่มันดีกว่านะครับสีม่วงดีกว่าสีฟ้านะครับก็ใส่แทนเลยนะครับเอฟเฟกอะไรเงี้ยมันจะได้มากกว่าด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยไล่ใส่ไปเลยนะครับ มีโอกาสที่เป็นสีทองแล้วก็ทำให้ได้สีทองนะครับแล้วก็ใส่ซะนะฮะแต่ว่าเอฟเฟกด้านในเราก็ดูแล้วกันนะว่าเราได้อยากได้แบบใหม่นะเพราะว่าอย่างอยู่ที่ท่าที่เราเล่นเนาะอย่างผมมันมีพลังจิตกับต่อสู้เยอะผมก็จะใส่พลังจิตต่อสู้แล้วก็มีไฟแซมเข้าไปด้วยเนาะ อ่ะก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วกันนะว่าเล่นธาตุไหนอยู่นะครับฟอร์มทีมอะไรอยู่เนาะ เนี่ยไล่บวกไปนะฮะไล่บวกอัพสีไปเรื่อยๆนะครับ ระบบนี้ก็ได้พลังเยอะพอสมควรเลยนะ ลองไปทำกันดูนะครับตรงนี้ เส้นทางเทรนเนอร์นะอันนี้ผมไม่ค่อยได้เข้าไปทำให้ดูนะครับก็รอบนี้ก็กดมาให้ดูหน่อยนึงนะครับ ก็น่าจะพอเข้าใจนะคิดว่าไม่น่ายากมันเป็นการตีบวกเหมือนอาวุธเลยนะครับแล้วก็เอาไปใส่เข้าไปในช่องเนาะ แล้วก็ใช้คริสตัลเนี่ยสีๆอย่างเงี้ยเนี่ยคริสตัลสีๆเนี่ยสามารถที่จะล้างได้นะครับทำให้สีฟ้าเป็นสีชมพูทำให้สีชมพูเป็นสีทองได้เพื่อเอามาอัปเกรดต่อได้นะฮะ ก็คือการอัพ stage ไปเรื่อยๆนะครับก็ลองทำกันดูนะตรงนี้นะครับ โอเคครับกลับมาที่ตัวละครนะฮะก็เดี๋ยวล้างหินสายฟ้ากันนะครับ นี่ครับไล่ไป นี่ครับ นี่เดี๋ยวอัพเคโอก่อน ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้งานค่อนข้างบ่อย นี่มาแล้วครับ ออก4แถวแล้วนะครับ ล้างไปเลยนะฮะ ยังไม่ต้องล็อกนะครับ เทคนิคในการทำไม่ต้องล็อกนะ ล้างให้เปิดให้หมดนะครับ ใครเล่นสาย ATK นะครับ ก็ไม่ต้องเอา Special Attack นะครับปลดแค่ 5 นะครับ ใครเล่นสาย Special Attack ไม่ต้องเอา ATK นะครับปลดแค่ 5 เหมือนกันนะ ที่เหลือก็ค่อยล็อกที่หลังนะครับ อันนี้ e v i l t o นะครับ ตัวนี้ก็เก่งมากเลยนะครับ มีทำลาย skill ด้วยนะครับเดี๋ยวมาไล่อัพกันนะครับ เนี่ยเลเวลก็ยัง โอ้โห ได้น้อยหนึ่งนะครับ <laughs> ไอ้ยีนจูเนียร์ก็ยังไม่ครบนะ อันนี้นี่ไง นี่ไง ยีนนี้ โอ้ มันจะต้อง กดตรงไหนให้ได้ก่อนเนาะ นี่ครับลิซาดอนนี่ก็ อัพรอเปลี่ยนร่าง master เท่านั้นนะ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ใช้งานเป็นทีมนะครับ อันนี้ skill ลึกลับนะฮะ ก็เปิด8แถวหมดแล้วนะ พยายามเปิดให้ได้ทุกแถวนะ แล้วค่อยล็อกทีเดียวนะ เปิดให้ครบ8แถวก่อนแล้วค่อยใส่ของดีนะครับ เอาของห่วยๆอะระดับเลเวล1เลเวล2เลเวล3มาใส่เข้าไปก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา ไอ้นี่อัปเกรดได้นะ นี่ไง อ๋อ มีลูกหิน มีลูกแก้ว หินเหลืออยู่ครับ อ่ะ อัพไปเลยแล้วกัน นี่ครับ มันจะมีสามารถที่จะทำให้อัปเกรดมันเก่งขึ้นได้มากกว่าเลเวล4นะครับ เนี่ย อันนี้จะได้เป็นกระเลือดนะฮะ อัพไปเลยนะครับ เท่าไหร่ 34% แล้วนะครับ สร้างเกราะได้ 34% ของเลือดอะไรอย่างงี้นะ เนี่ยไล่อัพไปเลยนะครับ อันนี้ critical นะ ขึ้นจาก 12.13 นะ 1% นะครับ อัพไปเลยนะครับ ลูกแก้วพวกนี้มันหาได้จากหมู่เกาะท้าทายนะ ไปเล่นกันได้ หมู่เกาะท้าทายเล่นได้วันละ3ครั้งนะครับ ก็ได้ลูกแก้วมา 5-6 ลูก 6-7 ลูก แล้วก็สะสมไปนะฮะ อ่ะ ทอร์รัส ยังไม่ได้ปั้นนะ ตัวนี้ยังไม่ค่อย จริงๆ ทอร์รัสเนี่ยอยู่ทีมไฟฟ้าจะดีกว่านะ อยู่ทีมบินไม่ค่อยดี เพราะทีมบินเขามีเยอะอยู่แล้วนะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไล่อัพเลเวลกันไปก่อนนะฮะ ตัวไหนยังไม่ได้ดันนะครับ ก็อัพไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ดาร์กไลท์ตัวนี้ก็เก่งนะครับ อ่ะ โอเค มีอะไรอีกนะครับที่สามารถอัพได้นะครับ ดูดิ 187 แล้วนะครับ อีกแค่ 23,000 เท่านั้นนะครับ ก็จะครบ 1.9 ล้านนะครับ 23,000 มันหาอัพได้จากที่ไหนอีกนะฮะ ไปดูกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองหาดูนะครับ ก็ ทำเท่าที่ทำได้เนาะนะครับ เล่นเข้าให้ได้ทุกหมวด พยายามเล่นให้ได้หมดนะฮะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมขอเอาพลังกายไปใช้นิดนึงนะครับ ผมจะมากวาดล้างนะครับ อุปกรณ์นะครับ อาวุธถือกัน ผมจะไปตีบวกอาวุธให้มัน ได้เยอะกว่านี้นะครับ อ่ะ ไม่ค่อยได้มาเล่นตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะไปเก็บ EXP รวมมากกว่านะครับ เบื่อแล้วนะฮะ อ่ะ มาเก็บอุปกรณ์อาวุธกันบ้างนะครับ โอ้โห ได้อย่างละ4ชิ้นนะ ถ้าไปเล่นด่านพวก 24 พลังกายจะได้อย่างละ4ชิ้นนะฮะ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวไปตีบวกอีกทีนึงนะฮะ เพราะตอนนี้อาวุธที่โปเกมอนมันถืออยู่มันบวกแค่5บวก4คือบวกน้อยมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปหาบวกเพิ่มนะครับ มาไล่ไปเก็บไปเลยนะครับ อย่างน้อยมาตรงนี้ได้ของด้วยได้ EXP ด้วยนะ เพราะว่าประเด็นคือผมต้องการดันเลเวลให้ได้ 79 ให้ไวนะครับ ระหว่างเลเวล 79 นะครับ กับพลัง1.9 ล้านเนี่ยผมก็อยากได้เลเวล 79 ด้วยนะ เพราะว่านะครับ ถ้าเลเวล 79 เมื่อไหร่นะ ผมจะไปทำประดับให้ดูนะฮะ วิธีทำประดับใช้งานนะครับ แล้วพอทำประดับปุ๊บเดี๋ยวดูความแตกต่างแล้วกันว่าพลังเนี่ย1.9 ล้านนี่คือง่ายๆเลยนะฮะ คือพลังมันอาจจะพุ่งไปประมาณ 2 ล้านได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะไปเจอด่านผจญภัยกันนะ ก็สำหรับใครที่ตามๆกันมาอยู่ก็เนี่ยดูแนวทางไปได้นะครับ เป็นแนวทางการอัพพลังเนี่ยนะครับ การเล่นต่างๆนะ นี่ก็เป็นเซิร์ฟใหม่ที่เราเล่นกันนะครับ ไม่พอซื้อซะ ก็หลายคนอาจจะพลังมากกว่าผมก็ไม่เป็นไรนะ เรา ค่อยๆเล่นไปนะครับ อย่างผมเนี่ยบอกก่อนเลยว่าผมฟรี 100% สายฟรีนะครับ เล่นวิถีฟรีเท่านั้นนะฮะ เท่าไหนเท่านั้นนะครับ แต่ผมจะพยายามให้ได้ติด1ใน10ของเซิร์ฟแล้วกันนะ ตอนนี้ขึ้นมา 24 แล้ว เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แต่ช่วงหลังเริ่มเล่นบ่อยแล้วนะครับ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ปล่อยไว้แล้วมันตามไกลนะครับ อ่ะโอเค เนี่ยเราก็อัพไปเลยนะครับ อัพไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนว่าจะได้เยอะเหมือนกันนะ เหมือนจะได้บวกเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยเราก็พยายามนะครับ เสียดายมิวทูก่อนเนี่ยผม ไปอัพเลเวล4ไว้นะ ไม่งั้นแต่จริงๆพูดถึงมันก็ยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ผมยังขาดสติกเกอร์ร่าง master อยู่นะฮะ ตอนนี้กำลังเก็บฟักทองอยู่ได้ประมาณ 200 แล้วนะครับ ได้ 200 แล้วเหลือประมาณ 200 กว่าๆนะครับ ก็จะเก็บเอาไว้ ซื้อสติกเกอร์ร่าง master นะครับ ไว้ใช้เปลี่ยนกันเนาะ ส่วนอุปกรณ์ Next Gen Armor เนี่ยผมมีอยู่แล้วนะ รอเปลี่ยนร่าง master อย่างเดียวนะครับ อ่ะโอเค อ๋อ มันต้องถอดออกก่อนนะ ถอดกล่อง Blessing ออกก่อนนะครับ ถึงจะอัปเกรดเป็นเลเวล6ได้ บวก6ได้นะครับ นี่ แล้วก็พอบวก6เสร็จเราก็ใส่ ถุงเติบโตต่อนะครับ เป็นบวก6ไปเลยนะครับ ใส่ไปก่อนนะฮะ ใส่ไปก่อนนะครับ เอฟเฟกต์ด้านในนะครับถ้าตรงกับท่าที่เราเล่นนะครับ ตรงกับทีมเราเล่นได้ก็ใส่นะ แต่ถ้าไม่ตรงก็ใส่บวกเยอะๆไปก่อนนะครับ เพื่อให้พลังมันเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันจะได้พลังเยอะมากนะครับ ถุงเติบโตเนี่ยนะครับ ไอ้กล่อง Blessing เนี่ยนะครับ ให้พลังโคตรเยอะเลยนะครับ อ่ะ ก็อย่าไล่อัปเกรดกันไปก่อนนะครับ อัปเกรดกันไปนะฮะ จริงๆกิราติน่าเนี่ยมันจะใส่หยกก็ได้นะ หรือจะไปใส่ไอ้ผ้าสีม่วงก็ได้นะครับ มันก็ได้พลังพอกันแหละนะฮะ เพราะว่า หยกของผมเนี่ยมันบวกแค่3เองนะครับ มันน้อยนะฮะ ก็ลองเลือกดูนะครับ ลองเลือกดู อันตรงนี้ผมเคยแนะนำไปแล้วนะฮะ ผมเคยรีวิวอุปกรณ์โปเกมอนไปแล้วนะครับ ว่าธาตุไหนเหมาะตรงไหน ใส่ยังไง อะไรยังไง อัปเกรดยังไงนะครับ เคยทำไปแล้วก็ไปดูคลิปใน playlist ได้เลยนะฮะ ก็ทำไว้ ผมว่าผมทำไว้ครอบคลุมแล้วนะ แทบจะมีทุกอย่างในเกมนี้แล้วนะ หรือถ้าขาดตรงไหนอะไรยังไงก็ request มาบอกกันได้เลยนะ อ่ะโอเค อัพกันไปนะครับผม อ่ะโอเคนะ น่าจะประมาณนี้ก่อนนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวก็ก่อนจากการนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมกดแชร์นะครับผมกด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ